สวัสดี FC ทุกท่านนะครับผม วันนี้พามาเที่ยวตลาดนัดวัดกิ่งแก้วนะครับผม เดินผ่านกำแพงเมืองจีนนะครับ ก่อนเข้าตลาดนัดครับผม ไหว้พระสักก่อนสักหน่อยนะครับผม ไปครับ เดินต่อไปเรื่อยนู่นครับ ตลาดของเรา ด่านแรกก็เห็นของสดนะครับผม กุ้งหอยปูปลานะครับ เดินต่อไป ต้อยต่อไปนะครับผม โอ้ ของกินหลายครับตลาดนี้ ของกินหลายแฮงครับผม เมนูพื้นบ้าน ผักผลไม้ครับผม หลายแฮงครับ หลายแฮง ไปครับ โอ้ ของใช้หลายแฮงครับผม ได้ทุกอย่างครับ สากกะเบือเรือรบครับ อันนี้หมูครับ อันนี้อาหารทะเล หอยนะครับผม ปลาหมึก กุ้งนะครับ ผัก อันนี้ผักพื้นบ้านเฮา เนื้อนี่ครับ เฮาเลยมาซื้อเนื้อมื้อนี้ แต่ว่าเดินเลือกแล้วก็เห็นเห็ดเนี่ย โอ้ เห็ดเป็นตาแกงแท้ อันนี้ก็เนื้อ ก็เดี๋ยวกบเนี่ย โอ้ อ่อมกบซะบ่ กบ หมู โอ้ หลายหลาย ปลา ปลาแล้ว ปลาแล้วนะ เป็ดนะครับผม เป็ดไก่ โอ้ หลายเป็นหลายมื้อนี้ มาแวะร้านเนื้อครับวันนี้ สายเนื้อนะครับผม ไปซอยจุ๊ครับผม เป็นลาบหรือก้อยหรือซอยจุ๊ดีเนาะมื้อนี้ เอาไปเลยดีเนาะ เมนูเลยเนาะมื้อนี้ รอติดตามคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับผม